สวัสดีค่ะ ตอนนี้เจสซี่ก็อยู่ที่ Purr Cat Cafe นะคะ อยู่แถวทองหล่อค่ะ ทองหล่อ ห้าสิบสามนะคะสุขุมวิทห้าสิบสามนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปร้านนะคะ ทุกคนก็รู้ว่าหนูชอบแมวใช่ไหมที่บ้านหนูมี สาม ตัวนะคะ ที่นี่ได้ข่าวว่ามีตั้ง สามสิบ ตัวนะคะ งั้นเราก็ต้องเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะคะ มีร้านเสื้อผ้าน่ารักน่ารักด้วยนะคะ ดูแมวตัวนี้สิ ใหญ่ที่สุดเลย อย่ากัดพี่นะ ตอนนี้หนูกำลังจะสั่งอาหารนะคะ เพราะหิวมากเลยค่ะ ต้องไปทำกิจกรรมหลายอย่างต่อนะคะ เมนูค่ะ ได้แล้วค่ะ หนูจะสั่งไอซ์ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ข้าววันนี้นะคะ ข้าวไก่อบค่ะ อาหารหนูก็มาแล้วนะคะ Fun fact หนูไม่ชอบกินมะเขือเทศค่ะ เมื่อกี้หนูก็เพิ่งกินอาหารเสร็จไปนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะมาดูเค้กอยู่นะคะ ว่าจะกินเค้กอะไรดี นี่นะคะ มีชีสเค้ก มี red velvet cake มี chocolate soft cake ด้วยนะคะ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย อ่า ชื่อของแมวทุกตัวในร้านนี้นะคะ หนูว่าเรามาเล่นเกมหากันดีกว่าค่ะ เอาตัวไหนดีหาตัวไหนดีอะ หาตัวนี้ดีกว่าค่ะ นาวิน mission ที่หนึ่งค่ะ หานาวินค่ะ จริงๆมันชื่อมาวินนะคะ ไม่ใช่นาวินหนูพูดผิด แต่นี่นะคะ เรากำลังจะไปหาน้องมาวินกันเลยค่ะ ตามหนูมาเลยค่ะ Are you มาวิน Hey มันคงไม่ใช่มาวินแล้วค่ะ ต่อค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ แต่มันไม่ใช่อ่ะ มาวินไม่ใช่สีส้มอ่ะ ใช่มาวินหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามาวินมันออกสีขาวๆ ออกขาวๆ เทาๆ นิดๆ นะคะ นี่ไงคะ มาวิน แต่ไม่ใช่ค่ะ เราต้องมาหามาวินตัวจริงกันนะคะ อายุมาวิน ไม่ใช่อ่ะ มันขาวเกิน คุณใช่มาวินหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ครับ ผมไม่ใช่มาวิน หามาวินไม่เจอเลยอะ เจอแล้วนะคะ มาวิน ฮัลโหล เรื่องเล่าก็คือนะคะสองตัวเนี้ยมาวินกับมาดีนะคะ เป็นแมวสองตัวแรกของที่ร้านเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จบแค่นี้นะคะ เพราะว่าเราหามาวินเจอแล้วค่ะ เอ้า เอ้า มาวิน มาวิน เจอแล้วค่ะ เอ้า มาวิน บ๊ายบายครับ หน้ามันแบนกว่าหน้าลิลลี่อีก อุ๊ย <laughs>